ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับแนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญแนะนำเพื่อน สิบ คนรับ ห้าร้อย เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมี PROMOTION ตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ รวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับนัดฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็น PROMOTION Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ และนี่ก็คือเสียงของครูเปาจากเพจห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปานะครับ เรามาสรุปข่าวเช้าด้วยกัน ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสบดี ขณะที่ NASDAQ นั้นพุ่งขึ้นกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้วนะครับ หลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิต ขยายตัวในอัตราที่ต่ำที่สุดในรอบเกือบ สาม ปี กระทรวงแรงงานของสหรัฐนั้นเปิดเผยว่าดัชนี พี พี ไอ เดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบแบบรายปี ซึ่งชะลอตัวลงจากเดือนพฤษภาคมที่มีการขยายตัว ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็เป็นการขยายตัวในอัตราที่ต่ำที่สุดในรอบเกือบ สาม ปี หรือว่านับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณโมนามาฮาจาน นักวิเคราะห์จากบริษัทเอ็ดวาร์ดโจนส์นะครับได้กล่าวว่าดัชนี พี พี ไอ เดือนมิถุนายนเนี่ยนะมันเป็นหลักฐานล่าสุดเลยที่บ่งชี้ว่าแรงกดดันด้านเงินเฟ้อในสหรัฐกำลังอ่อนแรงลง หลังจากเมื่อวันพุธที่ผ่านมาสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคชะลอตัวลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า สอง ปี ซึ่งก็ทำให้นักลงทุนนั้นมีความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกเพียงหนึ่งครั้งในปีนี้นี่ก็เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างปิดตัวเข้าสู่แดนบวกเช่นเดียวกันครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนั้นปิดพุ่งขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่สามแล้วในวันพฤหัสบดีขานรับกับสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิตขยายตัวอัตราต่ำที่สุดในรอบเกือบสามปีเลยครับ การชะลอตัวของเงินเฟ้อนะครับคุณผู้ชมมันก็ส่งผลให้ดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลง และก็เป็นปัจจัยดึงดูดแรงซื้อสัญญาน้ำมันดิบเช่นกัน โดยดัชนีดอลลาร์ซึ่งเป็นดัชนีวัดความเคลื่อนไหวของดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก หก สกุลในตะกร้าเงิน ร่วงลง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับ เก้าสิ สิบเก้าจุดเจ็ดหกเก้าหก เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้ตลาดก็ยังได้รับปัจจัยบวกจากการที่กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกปรับเพิ่มคาดการขยายตัวของอุปสงค์น้ำมันทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีก หนึ่งแสน บาร์เรลต่อวัน โดยส่วนใหญ่เป็นผลมาจากอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นในประเทศจีน ก็คือในช่วงไตรมาสที่สองนี้เองปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับ ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกเพียงแค่ สองจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญ รับความหวังเฟดยุติการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ตัวเลข พี พี ไอ ดังกล่าวครับ แต่เมื่อคืนนี้นะครับนักลงทุนครับมีคุณแมรี่ดาลี่ได้ออกมากล่าวนะครับว่าเรายังคงมีความจำเป็นต้องเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ทั้งที่ก่อนหน้านี้ในสัปดาห์ที่แล้วคุณแมรี่เพิ่งบอกว่าวงจรการยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะจบไวขึ้นตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ นั่นถือว่าคณะกรรมการเฟดท่านใดจะมีการพลิกนะฮะคำพูดของเขาอีกหรือเปล่า ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำของเราครับ แต่ทองคำนั้นก็ยังกลับยืนเหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้ ซึ่งเป็นระดับที่บ่งบอกกับเราได้เลยนะครับว่าขาบายยังมีลุ้นครับ ขอบพระคุณครับ